สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแยกตารางนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ โดยที่เราไม่ต้องสร้างตารางใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ อตอนนี้ผมมีตารางแบบนี้นะครับ ตารางรายการขั้นตอนการทำงานผู้รับผิดชอบนะครับ อย่างการทอดไข่อย่างนี้นะครับ การต้มไข่อย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีการทำไข่ตุ๋นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นเป็นตารางเดียวกันหมดนะครับ จะสังเกตว่ามันจะไม่ค่อยสวยนะครับ พอมาหน้าสองมันก็ไม่มีหัวข้อนะครับ ดังนั้นผมอยากแยกตารางนี้ออกนะครับ ตารางทอดไข่กับไข่ต้มออกเนี้ย เพื่อที่ผมจะได้พิมพ์ข้อความอะไรเพิ่มได้นะครับ อย่างผมนะครับ อยากให้ไข่ต้ม การต้มไข่ไปอยู่หน้าต่อไปนะครับ ผมก็ต้องทำหัวข้อรายการนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีทำก็คือ ให้เพื่อนๆเอาเมาส์มาชี้ที่คอลัมน์สุดท้ายนะครับ ที่เราต้องการจะสร้างหัวข้อนะครับ ผมต้องการจะสร้างตรงนี้นะครับ ก่อนไข่ต้มเนี่ย ผมก็เอาเมาส์มาชี้ที่คอลัมน์สุดท้ายของข้างบนนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกแทรก แล้วก็แทรกแถวด้านล่างนะครับ ก็คือเราจะเพิ่มแถวขึ้นมาใหม่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ปุ๊บจะสังเกตว่าแถวโผล่มาด้านล่างแล้วนะครับ ผมก็ Copy รายการข้างบนเลยนะครับ แล้วก็มาวางใส่ตรงนี้ตรงแถวนี้ เพื่อที่มันจะได้มีคอลัมน์โผล่มา จัดให้สวยงามนะครับ คราวนี้วิธีการแยกตารางออกนะครับ ก็คือ ให้เราเอาเมาส์มาคลิกที่แถวที่เราต้องการจะให้เป็นตารางใหม่นะครับ เริ่มตารางใหม่นะครับ อย่างผมจะให้รายการนี้ไปเริ่มตารางใหม่นะครับ ผมก็เมาส์มาชี้ที่คอลัมน์แรกของแถวนั้นนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดปุ่ม Ctrl แช่ไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่ม Enter นะครับ Ctrl แช่ไว้แล้วก็ปุ่ม Enter นะครับ กด Enter ไปปุ๊บ จะสังเกตว่าตอนนี้ รายการของผมนี้ออกมาเป็นอีกหนึ่งตารางแล้วนะครับ มันจะแยกกันแล้วนะครับ เราสามารถพิมพ์ข้อความได้นะครับ อ่า พิมพ์ข้อความระหว่างตารางได้แล้วนะครับ ตอนนี้ถ้ามีคำบรรยายอื่นหรือรายละเอียดอื่นแล้วพิมพ์ได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้มันเป็นสองตารางแล้วนะครับ แยกกันแล้ว ตารางข้างบนก็ยังอยู่นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแยกตารางนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างการทำไข่ตุ๋นนะครับ ผมต้องการแยกตัวนี้ไปเลยนะครับ ไปอีกตารางหนึ่งเลยนะครับ ผมก็แค่เอาเมาส์มาชี้ที่คอลัมน์แรกของที่ผมจะต้องการจะแยกตารางนะครับ คือการทำไข่ตุ๋นนะผมก็กด Ctrl แช่ไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วย Enter ปุ๊บ จะสังเกตว่าไข่ตุ๋นผมก็จะมาโผล่ตารางต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะครับ อ่า จัดให้สวยงามได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแยกตารางนะครับใน Microsoft Word นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ